ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย การบรรยายประจำวันเสาร์แห่งภาค อาสาฬหบูชา เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าจะบรรยายเรื่องอตัมมยตา ตลอดไป ในวันนี้ จะได้บรรยายเรื่องอตัมมยตา โดยหัวข้อว่าอตัมมยตา รวมเรื่องทุกเรื่องที่พุทธบริษัท ควรจะรู้ รวมเรื่องทุกเรื่องที่พุทธบริษัท ควรจะรู้ คำว่าทุกเรื่องนี่ดูมันจะโอหังไปสักหน่อย แต่ที่จริงมันยิ่งไปกว่านั้นอีก คือมันจะยิ่งไปกว่าทุกเรื่อง แต่มันก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไร เขาให้ยึดติว่ามันทุกเรื่อง เกี่ยวกับอตัมมยตา มี ความเกี่ยวเนื่อง อยู่เบื้องหลัง ทุกเรื่องก็ว่าได้ ถ้าจะให้สรุปสั้นๆก็จะขอพูดว่า ถ้าไม่มีอตัมมยตา ก็จะไม่มีวิวัฒนาการ ใดๆเลย ทั้งด้านวัตถุและด้านจิตใจ เมื่อเป็นเช่นนั้น ก็จะไม่มี พระอรหันต์จะไม่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น ซึ่งเป็นวัฒนาการทางจิตใจ อันสูงสุด ไม่มีอตัมมยตาจะไม่มีวิวัฒนาการใดๆคือจะไม่ไม่มีการเคลื่อนไหวจากสิ่ง ที่มีอยู่ก่อน แล้วก็เกิดสิ่งใหม่ขึ้นมา จะดูกันในแง่วัตถุล้วนๆตามหลักวิทยาศาสตร์อะไรก็ตาม มันมีความปรารถนา ที่จะก้าวสูงขึ้นไป มันก็คือความปรารถนาที่จะละ จากภาวะ ที่มีอยู่แล้ว พูดไปมันก็ลำบากเรื่องนี้เพราะมันอาจจะมากเกินไปก็ได้ จากความไม่มีอะไรมาสู่ความมีอะไรนี่คิดดู จากความไม่มีอะไรมาสู่ความมีอะไร มันละจากความไม่มีอะไรมาสู่ความมีอะไร แล้วก็มันละจากความมีอะไรที่ต่ำๆ ไปตามลำดับจนถึงละจนถึงความมีอะไรที่มันสูงสุด แล้วมันยิ่งไปกว่านั้นอีกนะมันยิ่งไปกว่านั้นอีกคือมันจะไปสู่ความไม่มีอะไร ในที่สุด นี่ขอให้จำเอาไปกันแล้วกันจะเชื่อไม่เชื่อจะเข้าใจเดี๋ยวนี้หรือไม่เข้าใจเดี๋ยวนี้ก็ขอให้จำเอาไปว่าถ้าไม่มีอตัมมยตาก็ไม่มี วิวัฒนาการใดๆ ในด้านจิตใจถ้าไม่มีอตัมมยตาก็จะไม่เกิดมีพระอรหันต์หรือพระพุทธเจ้า ที่มองเห็นง่ายๆชัดๆแม้เด็กๆก็จะมองเห็นว่าถ้ามันไม่เกิดความรู้สึกประเภทอตัมมยตาแล้ว พระพุทธเจ้าก็ไม่ออกบวชนะ คำว่าพระพุทธเจ้าในที่นี้หมายถึงพระสิทธัตถะที่จะเป็นพระพุทธเจ้าแต่เรามันชอบเรียกกันสะดวกสะดวกว่าพระพุทธเจ้าตั้งแต่อยู่ในครรภ์ พระพุทธเจ้าตั้งแต่ยังไม่ออกบวช ที่จริงจะเรียกพระพุทธเจ้าได้ก็ต่อเมื่อตรัสรู้แล้ว เมื่อยังเป็นพระสิทธัตถะอยู่ในวังนี่ ยังไม่ใช่พระพุทธเจ้าแต่เราก็อยากจะพูดกันง่ายๆว่าพระพุทธเจ้านะ พระสิทธัตถะถูกถนอมกล่อมเกลี้ยงขึ้นมาซึ่งจุดสูงสุดของเรื่องโลกโลกของโลกียะทั้งหลาย อัสสาทะคือความอร่อยอร่อย ในทางฝ่ายกามธาตุกามธาตุเป็นไปถึงที่สุด แต่แล้วผลมันเกิดตรงกันข้าม คือแทนที่จะติดอยู่ที่นั่นกลายเป็นผลักไส ให้ออกไปให้ออกไป แล้วกลายเป็นไปออกบวช ความรู้สึกของอตัมมยตาก็คือความรู้สึกว่า ไม่ยอมให้มันปรุงแต่งหรือให้มันผูกพัน หรือให้มันครอบงำอะไรอีกต่อไปแล้ว ความรู้สึกนี้แหละ มันเป็นความหมายมีความหมายอย่างนี้แหละเรียกว่าอตัมมยตา แต่มันใช้ได้ทุกตอนทุกตอนทุกตอนจนกระทั่งสุดท้ายเป็นออกจาก สิ่งทั้งปวงออกจากภพจากโลกจาก ทั้งปวงเป็นอันสุดท้ายก็เรียกก็ยังคงเรียกว่าอตัมมยตา นั้นตามหลักของบาลีจึงมีเป็นสองชนิดคือว่า เรื่องที่ยังไม่ถึงที่สุด กับเรื่องสุดท้าย อกัมมยตาทำให้ออกจาก กามธาตุละกามธาตุ ถ้ามันอยู่ในกามธาตุอตัมมยตาก็ทำให้ออกจาก กามธาตุไปสู่รูปธาตุ ถ้าอยู่ในรูปธาตุก็ทำให้ ละออกจากรูปธาตุไปสู่อรูปธาตุ ธาตุปรุงแต่งฝ่ายสังคตะจบจบ ที่นี่มันก็ ออกไปสู่นิโรธธาตุ อสังขตธาตุสุดท้ายนู่น เรื่องมันจบเรื่องมันจบเห็นได้ไหมว่ามันทุกเรื่องจะจริงๆมันทุกเรื่องจะจริงๆที่อตัมมยตามันเข้าเกี่ยวข้องแล้วก็ผลักไสแล้วก็บันดาลให้เป็นไป เพราะฉะนั้นเราจึงรู้ไว้ในฐานะว่ามันเป็น เรื่องที่ครอบงำทุกเรื่อง สำหรับวิวัฒนาการ ทั้งทางวัตถุทั้งทางร่างกายทั้งทางจิตทางวิญญาณ เป็นอย่างนี้ แต่แล้วมันก็น่าสงสารทำไมมันจึงเงียบลับอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ เงียบกริบอยู่ในพระไตรปิฎกไม่เอามาพูดมาจา นี่จะโทษใครก็ไม่ได้ ในพระไตรปิฎกมันก็มีแต่ทำไมไม่เอามาพูด มันจะเป็นเพราะไม่ไม่รู้ไม่เข้าใจไม่อาจจะเอามาพูด หรือจะเพราะเห็นว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้วก็ไม่เอามาพูด ข้อนี้เป็นปัญหาอยู่เป็นปัญหาอยู่หลายอย่าง แต่สังเกตเห็นได้ว่ามันไม่เป็นที่เข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจนจนพอใจแล้วก็อยากจะเอามาพูด มันก็เป็นเรื่องที่ ชะงักชะงักงันอย่างน่า ละอายหรือเป็นความเสียหายอย่างยิ่ง จึงขอเอามาพูด ใครจะอยากฟังไม่อยากฟังจะรำคาญหรืออะไรก็สุดแท้แต่ต้อง ขอพูดเรื่องนี้ให้ถึงที่สุด โดยไม่คิดว่าใครมันจะเบื่อหรือจะไม่ชอบ หรือบ่อนนี้ต้องปิด เพราะพูดเรื่องอตัมมยตาก็เอา อตัมมยตาคืออะไรกันแน่คืออะไรกันแน่นี่มันตอบได้ สารพัดอย่างนะ แต่ที่ว่า จะเป็นใจความรัดกุมก็พอจะตอบได้สองอย่างคือว่านิพพาน ทางแห่งนิพพาน พูดอย่างนี้มันยังฟังยากไปก็พูดว่า ความดับ และทางแห่งความดับ อตัมมยตา มันเป็นชื่อของนามธรรม คือความเป็นอย่างนั้นความรู้อย่างนั้นความรู้สึกอย่างนั้นสถานะอย่างนั้น นี่เป็นนามธรรมก็เรียกว่าอตัมมยตา แต่ถ้าให้เป็นชื่อของบุคคลผู้มีอตัมมยตาก็เรียกชื่อว่าอตัมมโยอตัมมโย คำว่าอตัมมโยก็แปลกหูท่านทั้งหลาย แต่ถ้าฟังไปฟังไปมันก็ชินก็ไม่แปลกอตัมมโยเป็นไวยพจน์ของพระอรหันต์ พระอรหันต์มีไวยพจน์แปลกๆที่เราไม่ค่อยจะ ได้ยินกันอยู่ก็มากนะ อาตมาก็พยายามเอามาทำให้ได้ยินพระอรหันต์พระอรหันต์ แปลว่าว่าว่าตาทีก็มีตาที ประคงที่ไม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 ่เปลี่ยนแปลงไม่หวั่นไหว เกพลีเป็นทั้งหมดรู้ทั้งหมดถึงทั้งหมด อะทะโส ไม่มีชายหรือเงื่อนสำหรับให้ต่อสืบต่อกันอีกต่อไปดังนี้เป็นต้น เดี๋ยวนี้ขอแนะคำว่าอตัมมโยขึ้นมาอีกคำหนึ่ง แปลว่าผู้มีอตัมมยตา เมื่อรู้ว่าอตัมมยตาคืออะไรก็จะรู้จักพระอรหันต์ดีขึ้น นี่ก็ศึกษาในฐานะจะรู้จักพระอรหันต์มากขึ้นหรือดีขึ้น ถ้าให้เป็นชื่อ ของความดับมันก็หมายถึงนิพพาน ความไม่เกี่ยวข้องกับอะไรความไม่ต้องอาศัยอะไรอีกต่อไปความที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป มันก็มีความหมายแห่งนิพพาน แต่ถ้า ใช่หมายถึงทางแห่งพระนิพพาน ก็คือความรู้ ที่ทำให้เป็นอย่างนั้น ความรู้ ชนิดที่ทำไม่ให้ติดอยู่ที่นั่น แล้วถ้าติดอยู่ที่ไหนก็ไม่เป็นอิสระทนทุกข์อยู่ที่นั่นไม่ใช่นิพพาน ออกไปได้จากที่นั่นจึงจะเป็นนิพพาน ความรู้ที่ออกที่ทำให้ออกไปจากที่นั่นนะก็เป็นเรื่องทางนิพพาน ท่านออกไปจากที่นั่นได้แล้วก็เป็นนิพพานหมดปัญหาหมดความทุกข์ อตัมมยตาก็เป็นความรู้ที่เป็นทางให้รู้ถึงนิพพาน ถ้ามีตัวอตัมมยตาจริงๆประจำอยู่แล้วมันก็กลายเป็นนิพพานเป็นผู้มีผู้บรรลุนิพพานไป ทีนี้ก็มามองดูว่าเดี๋ยวนี้ เรา ติดอยู่ที่อะไรติดอยู่ที่อะไรติดคุกติดตารางติด ผูกมัดรัดรึงอยู่ที่อะไร ขอให้สนใจ เอาเอง เพราะว่ามันเป็นเรื่องของตัวเองตัวเองกำลังติดอยู่ที่อะไร ติดอยู่ทรัพย์ที่ทรัพย์สมบัติเงินทองข้าวของบุตรภรรยาสามีเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจวาสนาหรือเปล่าหรือมันติดอยู่ที่นี่ เราจะเหยาะจะออกไปได้อย่างไร ถ้าพูดตามภาษาธรรมะมันเป็นภาษาเทคนิคทางธรรมะ มันก็พูดได้หลายคำ ติดอยู่ในโลก ติดอยู่ใน สังขารการปรุงแต่ง ก็ได้ ติดอยู่ใต้อำนาจของกิเลสก็ได้ ติดอยู่ในกองทุกข์ก็ได้ ติดอยู่ในภพก็ได้ แต่ถ้าพูดในเป็นภาษาที่งดงามอย่างอภิธรรมแล้วก็จะพูดว่า ติดอยู่ในกามธาตุเป็นขั้นต้น ติดอยู่ในรูปธาตุเป็นอันดับสองก็ติดอยู่ในอรูปธาตุเป็นลำดับสามสามลำดับก็พอแล้ว คือสิ่งที่จะทำให้ติด กามธาตุคือสิ่งทั้งปวงที่ยังมีความหมายเป็นกาม มีกามเป็นสิ่งสูงสุด ที่เห็นได้โดยมากก็เรื่องหญิงเรื่องเพศนะเรื่องเพศนะ นั่นเกี่ยวกับเรื่องเพศนี่ก็ก็เป็นกามธาตุ ถึงแม้ว่าจะติดในอำ ในเงินทองข้าวของยศศักดิ์บริวารอำนาจวาสนาบารมี มันก็เพื่อกามธาตุทั้งนั้นแหละ มันจะมีอำนาจวาสนาบารมีเป็นมหาจักรพรรดิ มันก็ใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นเครื่องมือแสวงหากามทั้งนั้นแหละ มันทั้งหมดนั้นดึงมารวมอยู่ในคำคำเดียวว่า กามธาตุ สัตว์ในนรกก็มุ่งหมายกามธาตุ แต่มันยังไม่ได้ มันยังไม่ได้เสวยกาม คนมนุษย์ธรรมดาก็มุ่งหมายกามธาตุ เทวดาในสวรรค์ชั้นกามาวจรก็มุ่งหมายกามธาตุ ตั้งแต่สวรรค์กามาวจรลงมาถึงสัตว์ธรรมดา ก็ติดอยู่ในกามธาตุ คือติดอยู่ในอัสสาทะ ของกามธาตุ สิ่งทั้งปวงมีอัสสาทะคือมีคุณค่าที่ที่จะยึดหน่วงจิตใจ ของผู้เข้าไปเกี่ยวข้อง กามธาตุมีอัสสาทะ ตามแบบของกามธาตุเป็นที่ลุ่มหลง ของสัตว์สามัญญสัตว์ ที่ชั้นต่ำชั้นต่ำสุด สัตว์เดรัจฉานก็บูชาหลงไหลพอใจกามธาตุ เป็นพื้นฐาน ถึงแม้บางเวลามันจะไม่เป็นก็ช่างมันนั่นนั่นมันมันไม่ใช่มะไม่ใช่ประมาณ แต่ว่าโดยประมาณก็พอใจในกามธาตุ คนก็เป็นอย่างนั้น เทวดา ตามที่พูดถึงกันอยู่ก็ยังอยู่ในลักษณะอย่างนั้นจะเทวดาที่นี่หรือเทวดาในสวรรค์ที่ไหนก็มันยังบูชากามธาตุ ถ้าสงเคราะห์กันละเอียดแล้วแม้แต่ต้นไม้ก็ยังพอใจในกามธาตุเพราะพอใจในการสืบพันธุ์ต้นไม้นี่พยายามดิ้นรนอย่างยิ่งที่จะสืบพันธุ์ คงจะมีความรู้สึกชนิดที่เป็นความพอใจอะไรด้วยก็ได้ นี่ทั้งหมดนี่รวมเรียกว่ากามธาตุเป็นที่ติดพันอยู่ที่นั่น ทีนี้มันจะ เบื่อหน่ายได้อย่างไร มันก็ต้องมีความรู้ มันก็ต้องมีความรู้ว่ามันทำความยุ่งยากลำบากให้อย่างไร ทีนี้ มันก็มี ความจริงอยู่ว่าถ้าไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกันให้เพียงพอแล้วมันก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่ากามธาตุที่ทำความยุ่งยากลำบากให้เพียงไร คนที่ไม่เคยเกี่ยวข้องกับกามนี่ จะไปรู้เรื่องกามหรือรู้เรื่องโทษเลวร้ายเลวทรามของกามมันก็คงไม่ได้ เพราะมันก็หนีไม่พ้นในการที่จะต้องบริโภคกามหรือว่าทำอย่างใดอย่างหนึ่งที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับกาม จนมองเห็น หรือรู้สึกประจักษ์แก่ใจ แล้วก็เลยอยากจะพ้นออกมาจากกาม มันอย่างเดียวกับเรื่องความทุกข์ ถ้าไม่เป็นทุกข์ ถ้าไม่เคยเป็นทุกข์ถ้าไม่เป็นทุกข์ มันก็ไม่รู้จักความทุกข์ แล้วมันก็ไม่เคยคิดจะออกจากความทุกข์เพราะมันไม่รู้จักความทุกข์ ดังนั้นมันจึงต้องชิมความทุกข์เสวยความทุกข์ ซึ่งเป็นเรื่องหยาบหยาบเข้าใจได้ง่ายง่าย ที่ถ้ามันเป็นเรื่องกิเลสเรื่องละเอียดเช่นเรื่องสังขารเรื่องกิเลสเรื่องเหตุแห่งความทุกข์นั่นก็ยิ่งยากขึ้นไปอีก ศึกษายากเข้าใจยาก แต่มันก็อาจจะรู้ได้ในที่สุด ธรรมชาติจึงสร้างให้เราโง่มาแต่ในท้องแม่โง่มาโง่มาออกมาออกมาทำผิดทำผิดทำผิดเป็นทุกข์เป็นทุกข์เป็นทุกข์ แล้วก็ค่อยๆเห็นว่าเป็นทุกข์ แล้วจึงค่อยคิดออกจากทุกข์แล้วก็ได้ออกจากทุกข์แล้วก็เลิกกัน ออกจากทุกข์ได้ ถ้าไม่เป็นทุกข์เสียก่อน มันก็ ไม่รู้เรื่องทุกข์แล้วไม่ไม่อยากจะออกจากทุกข์ไม่ไม่เกิดความคิดที่อยากจะออกจากทุกข์ แต่ถ้ามันมองเห็นอะไรโดยความเป็นโทษเป็นอันตรายแล้วมันอยากจะออกนั่นน่ะคือตัวอตัมมยตาอตัมมยตา เห็นกามธาตุเป็นเครื่องทนทรมานก็อยากจะออกจากกามธาตุ เห็นรูปธาตุและอรูปธาตุยังเป็นเครื่องผูกพันก็อยากจะออกจากรูปธาตุและอรูปธาตุ คอยสนใจเถิดว่า สิ่งที่เขาไปหลงไหลอยู่ มันเป็นอย่างไรมันกัดเอาหรือไม่ ที่นี่ มันมีความจริงที่ว่าไปรักอะไรหลงไหลอะไรยึดมั่นอะไรสิ่งนั้นแหละมันกัดสิ่งนั้นแหละมันกัด ขอให้ สังเกตดูดีๆ ไอ้เรื่องถูกกัดแล้วไม่รู้สึกว่าถูกกัดนี่มันดูมันจะจะแย่มากอะจะเป็นความโง่หลงไหลกว่าสิ่งใดหมด คือมีความทุกข์แล้วก็ไม่รู้สึกว่าเป็นทุกข์นี่มันถึงที่สุดของความโง่ ขอให้เรา มีสติปัญญาเพียงพอที่จะรู้ว่าถูกกัดหรือไม่ถูกกัด ไปยึดมั่นอะไร สิ่งนั่นแหละมันกัดเป็นเป็นกลอนหน่อยยึดมั่นอะไรสิ่งนั่นแหละมันกัด ไปยึดมั่นนี่ยึดมั่นสำหรับจะเอาจะรักจะยึดครองก็ได้ บาดจะทำลายล้างจะฆ่าฟันกันก็ได้ มันแล้วแต่ว่ายึดมั่นในทางบวกหรือในทางลบ ถ้ายึดมั่นแล้วเป็นกัด ยึดมั่นในทางบวกก็กัดไปอย่างหนึ่งกัดอย่าง สมัครให้กัด ยึดมั่นในทางลบก็ดิ้นรนกันไปตามเรื่องเร่าร้อนกันไปตามเรื่องแต่แล้วมันก็กัด เมื่อเห็นโดยตามเป็นจริงว่ายึดมั่นแล้วมันกัดมันก็อยากจะพ้น ในความรู้ที่เรียกว่าอตัมมยตามันก็เกิดขึ้น ญาณความรู้ก็เกิดขึ้น ว่าไม่เอากับสิ่งนี้แล้วไม่เอากับสิ่งนี้แล้ว ขอให้เห็นว่า ถ้ามันอยู่กับเรา หรือมันดักอยู่ข้างหน้าในทุกแง่ทุกมุมแห่งชีวิต ที่ไปยึดมั่นอะไรเข้าแล้วมันก็กัดแล้วมันก็ต้องเลิก เป็นอันว่าเรา หลีกเรื่องนี้ไม่พ้นขอให้เป็นเรื่องที่สนใจอยู่เป็นประจำเถิด แต่บัดนี้การบรรยายมันก็จะเป็นไปไม่ได้แล้ว เพราะว่าฝนมันคงจะตกลงมาแน่ ต้องขอปิดและขอยุติการบรรยาย และแถมยังจะไม่ต้องสวด ด้วย ต้องปิดการบรรยาย ไม่ต้องไม่ต้องย้ายแล้วปิดเลย